กดลงไปเนี่ย กดลงไปโดน คีย์ไหนมันก็จะขยับนี่คีย์ E คีย์ E คีย์คีย์คีย์ กด
ครั้งแรกเนี่ยผู้ชายก็จะขยับกดครั้งต่อไป
กดครั้งที่สองผู้หญิงก็จะขยับค่ะ
ครับ
นี้เป็นเสียงของหุ่นยนต์ปรบมือ
เอาละครับมีข่าวดีมาบอกครับ กดคำว่าซื้อ C100 ที่นี่ท่านจะเห็นราคา soundcard ตัวนี้ในราคาเพียงหลักร้อย 883 บาท รุ่นนี้บอกว่าครบสุดจบเสียงโคตรดี <laughs> ถ้าครบเซ็ตราคาถูกมากๆครับ ถ้าเทียบกับ soundcard ที่มันตัวใหญ่อย่าง 2-3 พันเนี่ย ตัวเนี้ยเพียงแค่ 1,332 บาท ณตอนนี้นะครับ ถ้ามีส่วนลดก็คงจะลดกว่านี้อีกครับ ในช่วง 12 12 หรือ 11 หรือ 2 2 3 3 แต่ rate ราคาราวๆ แค่นี้แน่นอน ดังนั้นเนี่ย ใครสนใจที่อยากเอาไปไลฟ์สด ใครสนใจที่อยากจะเอาไปทำคลิปที่มันมีคุณภาพนะครับ อย่าพลาดครับ ไปดูกันครับว่าเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีเสียงอย่างไร แล้วใช้งานแต่ละลูกปุ่มลูกเล่นเป็นยังไง ไปดูครับปรบมือโอ้โห นะครับ มาเริ่มจาก สายกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ2ช่องนี้นะครับ1กับ2นะครับ เป็นหูฟังก็ได้หรือลำโพงก็ได้ อันนี้ผมจะใช้หูฟังนะครับ เสียบเพื่อการไลฟ์หรือใครจะใช้2สายพร้อมกันเลยก็ได้นะครับลำโพง1ตัว แล้วก็หูฟังเผื่อเราแบบปวดหูแล้วก็ดึงหูฟังออกเราก็ได้ลำโพงอยู่เวลาเราไลฟ์นะครับ อันนี้ไมค์นะครับ กรณีที่ไมค์เนี่ยมันจะมี XLR ให้เลยของเรานะครับ 48 โวลต์ แต่ถ้าสายแจ็คของใครที่มันเป็นไมค์รุ่นเก่าที่มันเป็นไมค์ 3.5 ก็ใช้อีกตัวหนึ่งได้เลย อันนี้ก็คือแจ็คกีตาร์นะครับ เราไม่ต้องหาตัวแปลง 3.5 แล้วเราใส่แจ็คกีตาร์เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ เป็นช่องดนตรีนะครับ เอาไปไลฟ์เอาไปร้อง cover ได้หมดเลย อันนี้ช่องไลน์นะครับ ก็เป็นเอาดนตรีเข้าในกรณีที่เราไม่ใช้บลูทูธนะครับ เป็นสายแจ็ค 3.5 เข้ากับ คอมโน้ตบุ๊กอะไรพวกเนี้ยนึกออกเนาะ แล้วก็ line 1 ไลฟ์2เนี่ยเป็นช่องไลฟ์ในกรณีที่เราไม่ได้ไลฟ์แบบว่า ตัว OTG นะครับ ก็แค่สายตัวนี้ครับเสียบเข้านี่เลย เมื่อก่อนมันต้องมีตัวแปลงมาใส่แปลง 3.5 ต่ออะไรยุ่งวุ่นวายนะครับ อันนี้ไม่ต้องแล้ว แต่ใครเป็น Lightning ครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของสาย OTG ที่เป็น Lightning ให้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ ไฟเข้านะครับ ก็คือ5โวลต์นะครับ ทั่วไปเลยสาย Type C ก็คือสายนี้แหละ เราก็สามารถเอามาชาร์จได้ด้วยชาร์จไฟเข้านะครับ โอเคนะครับ หลังจากอธิบายเรื่องของการต่อสายไปแล้วนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่มความดังของมอนิเตอร์หรือว่าปุ่มของหูฟังที่เราเสียบไปนั่นเอง เราอยากจะเบาจะค่อยยังไงนะครับ ไมค์นะครับ เบสกลางต่ำนะครับ อันนี้ไมค์คุมนะครับ เบา ดังเบาดังอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเบสเป็นแหลมเป็นกลาง ถ้าเรามาทางซ้ายมือนะครับ มันก็จะอู้ๆใช่ไหมครับ แนะนำก็ ให้สุดไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ ที่จะมีสัญลักษณ์ของหูฟังมีเสียงมีเพลงเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Auto-Tune เดี๋ยวจะกลับมาอธิบาย Auto-Tune เนาะอันนี้ก็จะเป็นชาร์จนะครับ 48 โวลต์อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จถ้ามันเขียวนี่แสดงว่าเต็มอยู่นะครับ อันนี้เป็นเสียงเด็กเสียงผู้หญิงเสียงคนแก่เสียงอะไรเดี๋ยวกลับมา ส่วนนี้หมุนเนี่ยเป็น Echo นะครับ one two one two อันนี้ Echo หมดเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปอะไรต่างๆนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเอฟเฟกเสียงนะครับเอฟเฟกเสียงมีเสียงอะไรบ้าง เริ่มจากเสียงแรกนะครับ จูบนะครับ หัวเราะ ปรบมือ วีวีวี ปั๊บปั๊บแปะ หัวเราะ ตึ๊ดตึ๊ด ที่เปิดไม่หมดเนี่ยบางทีมันเป็นลิขสิทธิ์มันไปละเมิดเขานะครับ ผมก็เลยเปิดได้นิดเดียวนะครับ happy
If you're happy.
กลอง ประมาณนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับบลูทูธมีไว้ทำไมนะครับบลูทูธมีเอาไว้เชื่อมต่อนะครับ C100 เข้ากับโทรศัพท์เราเพื่อเอานำเพลงเข้ามาเป็นดีเจได้ เดี๋ยวจะกล่าวในเรื่องต่อไปนะครับ นะครับผมจะเบาไมค์ลงนิดนึงนะครับ bm800 มันดังแล้วก็ผมเปิดพัดลมอยู่นะ มันจะมีเสียง <laughs> เหมือนพัดลมเข้ามาอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น voice ก็คือเสียงปกติของเรานะครับ เราไม่สามารถเพิ่ม echo ได้เลย ถ้าเราไปกด voice นะครับ เสียงต่อไปครับ KTV เสียงเนี้ยกดแล้วเราสามารถเพิ่ม echo ได้ ตรงนี้ echo 1 2 1 2 KTV 1 กับ KTV 2เนี่ยย่านเสียงมันต่างกันนิดเดียว ลองเอาไปดูครับว่าไปร้องเพลงหรือเอาไปอัดเสียงเนี่ยคุณชอบเสียงไหนกันนะครับ ต่อไปครับ noise ตัวนี้คือตัดเสียงรบกวนนะครับ ตอนที่ผมพูดอยู่ตัวนี้ไม่มีเสียงรบกวนนะ แต่มันอาจจะได้ยินเสียงพัดลมอะไรนิดนึงเพราะว่าเปิดลำโพงใกล้พัดลมใกล้มาก แต่ถ้าเกิดเราเอาออกเลยเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแบบชัดเจนมาก เสียงแบบภายนอกอะ่ะ เห็นไหม ถ้าใครใส่หูฟังจะรู้มันจะมีซ่า เสียงมันซ่า อ่ะแล้วก็กดปิดไปนะครับ ให้ตัดเสียงรบกวนได้ นี่ เป็นไง work นะ preset ต่อไปครับเป็น MC อันนี้เสียงพิธีกรนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ กดหนึ่งครั้งย่านเสียงก็จะหนาขึ้นเยอะเลย แล้วไมค์ก็จะหอนด้วยต้องหรี่เสียงไมค์ลงนะครับ อันนี้ Echo ได้ด้วยนะ one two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  นะครับ เอาออกก่อนเอาเป็นเสียงธรรมดาอ่ะเสียงธรรมดาก็จะได้พูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะครับ คราวนี้เนี่ยจูน คำว่าจูนก็คือ auto tune นะครับ มันจะมี สเกลบอกให้นะครับ เราก็กดไปครับ เนี่ยกดหนึ่งครั้งมันก็จะมาตรงเนี้ย กดตรงจูนหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นเนี่ยเสียงแฟดฮัลโหล C100ก็มีนะจ้า ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะ กดลงไปเนี่ย กดลงไปโดน คีย์ไหนมันก็จะขยับนี่คีย์ E คีย์ E คีย์คีย์คีย์ ต่อไปครับ change voice นะครับ1 2 3 4 5 5เสียงผู้ชายผู้หญิง กด
ครั้งแรกเนี่ยผู้ชายก็จะขยับกดครั้งต่อไป
ไป กดครั้งที่สองผู้หญิงก็จะขยับค่ะ
ครั้งที่สามเป็นเสียงเวทมนต์นะ
ครั้งนี้เป็นเสียงเด็กค่ะ เสียงเด็กๆ
ครับ
นี้เป็นเสียงของหุ่นยนต์ปรบมือ
เราก็กลับมาเสียงไว้ปกติของเรา ส่วนมิกเซอร์ตรงนี้เอาไว้เวลาที่เราจะไปไลฟ์ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราค่อยกดให้สัญญาณมันเข้าไปที่คอมนะครับ เท่านี้เองครับ อันนี้ Echo โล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 ส่วนตัวนี้เสียง dot เสียง dot คืออะไรเดี๋ยวกลับมาตัวนี้ก่อนนิดนึง เสียง dot นะครับก็คือเวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ
เดี๋ยว
ไปทะเลเหรอ
นี่
ไม่พ่อไม่ไปทะเลแล้ว
ผมมีช่องพ่อลูกสุดฮาด้วยไปดูด้วยนะนี่
แต่พ่อต้องตามหนูมาเท่านั้นนะ
ได้เอาก็ไปสิ
กด stop ไว้ตัวนี้
พ่อต้องตามหนูมา
นี่กด stop ไว้ตัวนี้ ชื่อช่องเนาะชื่อว่าช่อง Piano Channel รีวิวแหลกเข้าไปติดตามหน่อยนะครับ รีวิวเกมฮาเพิ่งทำช่องได้สักพักหนึ่ง อันนี้เดินหน้าถอยหลังปกติเลยถ้าเราเปิดเล่น
เท่านั้น
เออแต่อย่าเร่ง
เห็นไหมครับ
พ่อ
พ่อนะพ่อจะดูอยู่
งั้น
สมมุติว่ามันเป็นเพลงแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะ ผมก็เลยเปิดช่องตัวเอง <laughs> อ้าวไอ้ปุ่มเนี่ยไอ้ปุ่ม dot เนี่ยมีหน้าที่สำหรับเหมือนดีเจอะเวลาเราเอาไมค์พูดอะ เสียงดนตรีมันจะลงเวลาเราหยุดพูดดนตรีมันจะมาลองเล่นดูก่อนนะปุ๊บ เล่นตัวนี้ก็ได้ นี่
พ่อหลง
กดปุ๊บ
ไม่หลงหรอกไปดิ
เอาตามมาสิ
ก็วิ่งตามอยู่ไม่ต้อง
ทีนี้เวลาเราพูดเห็นไหมมันหายไปเลยมันเบาลงพอผมหยุดพูดปุ๊บเสียงดนตรีจะเข้ามา
ลาตาชีดาวอค
เออเจ้าฮีโร่นี่ตาม
ปรบมือ กดออก
มีข้าสุดจะจับมันนี้ก็จะให้
นะครับ คราวนี้เนี่ย voice cancel ก็คือเราตัดเสียงนักร้องนะ แต่ผมไม่อยากกดเพลงเนาะเพราะนั้นก็เข้าใจตรงกันเนาะไอการตัดเสียงร้องไม่ใช่ว่าเสียงเขาจะหายไปเลยนะ อยู่ที่การอัดเพลงมาด้วย ปกติการอัดเพลงมันจะมีทั้งดนตรีและเสียงร้องใช่ไหมถ้าเขาอัดมาเป็นแนวเดียวกันเนี่ยมันจะแค่ต่ำลงมันเป็นเสียงผีหลอกนะครับแต่ถ้าเขาอัดมาดีพวก master เราไปกดดูเพลงต่างๆ เสียงนักร้องเนี่ยมันจะบางมากเหมือนเป็นคอรัสให้เราเลย ปุ่มต่อไปครับเป็นปุ่มอัดเสียงครับจะใช้ไมค์อัดก็ได้ หรือว่าจะเปิดเพลงลงไปก็ได้นะครับ สั้นๆนะครับประมาณ 5-6 วินะครับ วิธีการก็คือกดค้างไปครับ แล้วเขาก็จะมีสัญญาณขึ้นมา มันตริ้งที่หูฟังเราแล้วเราก็พูดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เนี่ยปล่อยดูนะครับ คราวนี้พอจะฟังเราก็กดฟังหนึ่งครั้ง มันตริ้งที่หูฟังเราแล้วเราก็พูดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เนี่ยปล่อยดู สุดยอดครับปรบมือ ซึ่งเราใช้ได้ทั้งหมด3เสียงเลยนะครับ และนี่ก็คือ C100 ที่บอกเลยว่าคุณภาพของเขาเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวละ 2,000 3,000 เลยนะครับ ตัวนี้แค่ 1,332 บาท ถ้ารวมไมโครโฟนตัวนี้ นี่ขนาดผมพูดไกลๆนะเนี่ยยังได้ยินเลย bm800 ของคุณภาพอยู่แล้ว แต่ถ้าใครมีไมค์อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยน soundcard ใหม่รุ่นนี้ทนเลยนะครับ บอกได้เลยว่ามีการ นะครับทำเสียงออกมาได้ โหไม่ขี้เหร่เลยนะครับ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้กิ๊กก๊อกนะครับ สวยด้วยนะครับ มีไฟมีอะไรต่างๆนานา ใครสนใจตอนนี้นะครับ 883 บาทณวันที่1ธันวาคม67 ถ้ามีไมค์ bm800 ด้วย 1,332 บาท กดเลยครับที่ตะกร้าแล้วพบกันใหม่กับรุ่นต่อไปครับปรบมือ แก้ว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 